ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการลุงสมชายสบายดีดำเนินรายการโดยดีเจตีโต้ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการลุงสมชายสบายดีนะครับยังอยู่กับผมดีเจติโต้ผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็เสี่ยวนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะ นอกจากที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของประเด็นที่เราได้เรียนสอบถามเสี่ยวไปเมื่อช่วงแรกเกี่ยวกับเรื่องราวของเมียใหม่เรื่องราวของ King Power เรื่องราวของความเชื่อต่างๆนานาเกี่ยวกับงานพระราชพิธีต่างๆนี้นะฮะ เราจะย้อนกลับมาถามเรื่องราวทางการเมืองนิดหนึ่งนะฮะเสี่ยครับทำไมตอนนี้เองเนี่ยคสช.เนี่ยโดยคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยโอ้โหออกอาการขึงขังดุจังเลยโกรธง่ายอารมณ์หงุดหงิดนะฮะแจ้งจับนะคนที่ทำเพจหมิ่นเนี่ยทั้งหมด8คนตามกฎหมายมาตรา116นะพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ต้องน่าเห็นใจนะคือว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ถ้าเล่นละครเนี่ยท่านเล่นเป็นตัวผู้ร้าย
เป็นผู้ร้าย
เป็นผู้ร้ายเป็นตัวโกงเพราะฉะนั้นคนก็จะไม่ชอบความชอบธรรมไม่มี
ครับ
เพราะท่านไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ท่านใช้อาวุธล้วนๆเลย
ปนเข้ามาว่างั้นเถอะ
จะแก้ตัวก็แก้ตัวลำบาก
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่คนแต่งตั้งก็คือพ่อฉัน
ใช่ฮะ
พ่อฉันแต่งตั้งแต่พ่อฉันพยายามอยู่ห่างๆ
แล้ว
เพราะรู้ว่าคนไม่ชอบมัน
ครับ
ทีนี้มันก็ต้องอาศัยพ่อฉันรับรองอาศัยบารมีของพ่อก็ต้องเอาใจพ่อการเอาใจพ่อก็คือว่าต้องกำจัดคนที่ด่าพ่อ
อืม
คนที่ประเภทเสื้อแดงคนที่เป็นพวกทักษิณคนที่ด่าเจ้าหรือคนที่รักเจ้าแต่ดันรักทักษิณก็ต้องกำจัดเพราะฉะนั้นทหารหรือคสช.หรือพวกขุนศึกเนี่ย
ครับ
จำเป็นจะต้องเอาใจพวกฉัน
ครับ
อยู่ได้เพราะพวกฉันแต่ในขณะที่เขาก็รู้ตัวว่าเขาคงจะต้องลงเพราะอยู่นานไม่ได้คนด่ามันเยอะ
อ๋อ
พยายามกินให้เต็มที่
เพราะว่าต้องการหาทางลง
จุดหนึ่งก็คือหาทางลงก็คือกินไปด้วยหาทางลงไปด้วยอีกอย่างนึงก็กลัวเขาจะคิดแก้แค้น
ครับ ใครจะแก้แค้นนะฮะ
คนที่แก้แค้นเขามีใครเธอรู้ไหม
ใครครับ
พ่อฉัน
อ้าวจะมาแก้แค้นได้ไงก็ในเมื่อกษัตริย์พิภพก็นอนพะงาบพะงาบอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่
พ่อฉันน่ะหมายถึงคนที่สืบเจตนาเพราะว่าพ่อฉันเนี่ยหรือตัวฉันเนี่ย
ครับ
อำมาตย์จะกุมศาลทั้งหมด
อ๋อ
ศาลเนี่ยมีหน้าที่ไว้เล่นงานทหารด้วยนะ
ด้วยเหรอฮะ
ก็สมัยจอมพลสฤษดิ์ตายเราก็ยึดทรัพย์
ครับ
ถนอมตายก็ยึดทรัพย์ใช่ไหม แล้วบางทีเราก็ยกเลิกกฎหมายประกาศคำสั่งเมื่อไหร่ก็ได้เพราะศาลอยู่ในมือเรา
อ๋อ
เธออย่าลืมนะ
ครับ
ทหารมีอำนาจต่อเมื่อเป็นผบ.ทบ.พอมันเกษียณแล้วอำนาจไม่มี
ก็กลายเป็นคนธรรมดา
การคนธรรมดาอำนาจไม่มีมันก็ต้องสืบต่อกันมาทีนี้เนี่ยทหารทั้งหมด เวลาแต่งตั้งโยกย้ายก็ต้องมาเข้าเฝ้าถวายสัตย์ต่อฉันมาสาบานตัวต่อฉัน
อ่ะใช่ครับ
ถวายตัวต่อพ่อฉันพอพ่อฉันอยู่ ICU ก็ไปไม่ได้เพราะห้องมันเล็ก ใช่ไหมไปถวายเกิดไปเหยียบสายออกซิเจนพ่อฉันตายพอดี
โอ้แย่เลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นถวายเท่า ICU ไม่ได้ก็ต้องมาถวายกับฉัน
ครับ
สาบานตัวกับฉัน เขาไม่ได้สาบานตัวกับประยุทธ์นะ ไม่ใช่สาบานตัวต่อคสช.ต้องถวายตัวถวายสัตย์ ว่าจะซื่อสัตย์ต่อฉัน
ครับ
เพราะฉะนั้นขุนศึกเนี่ยเราจะไม่ให้อยู่นาน
อืม
สังเกตดูผบ.ทบ.ให้อยู่แค่ปีเดียวปีเดียว2 ปีอย่างมาก
ก็ให้ไปเลยพ้นตำแหน่ง
แล้วเราก็ขัดกันนะบูรพาพยัคฆ์
วงสุวรรณอ้าวใช่ฮะ
วงเทวัน หมวกแดงรบพิเศษหน่วยม้าหน่วยอะไรว่าไปนะ
ครับ
เราจะสลับไม่ให้มันมีอำนาจให้มันเป็นเบี้ยหัวแตก
อ๋อ
ขณะที่ว่าเราจะไม่ให้ใครเป็นใหญ่ถ้ามันเป็นใหญ่แล้วเนี่ยมันจะก่อระบอบขุนศึกซึ่งเราล้มยาก
ครับ คืออย่าให้รวมกลุ่มกันได้อย่าให้สร้างฐานอำนาจได้ว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ทหารเต็มที่ก็มีอำนาจอยู่ได้ไม่เกินปี2 ปี
ครับ
แล้วเราก็จะให้มันล้มกันเองฆ่ากันเอง
อืมครับ
เพื่อจะเป็นฮีโร่ เพราะว่าฉันสมมุติให้ฟังนะเธออย่าคิดว่าเป็นความจริงแค่สมมุตินะ
แค่สมมติฮะ
สมมุติว่าประยุทธ์เนี่ยคนด่ามันเยอะ คนเกลียดมันมากมีศัตรูเยอะเนี่ยนะ
ครับ
เราก็จะเล่นงานมันทีหลังเหมือนเราไล่ถนอมเหมือนเราไล่สุจินดาเนี่ย
อื
เสร็จแล้วพ่อฉันหรือฉันก็จะเป็นพระเอกโยนความผิดความบาปว่าให้มันเป็นเพราะว่าประเทศชาติที่มันแย่ก็เพราะว่าประยุทธ์มันโกงน้องมันโกง
ม ครับ
หลานมันก็ยังโกง
อ่า
ฮะที่บ้านเมืองไม่เรียบร้อยตอนนี้เราก็เริ่มอย่างเสียงเอาสนธิลิ้มทองกุลออกมาด่า
อืม
เอาคนนู้นคนนี้ประชาธิปัตย์ออกมาด่า
ครับ
ออกมาเล่นงานคือสองอย่าง อันที่หนึ่งก็คือเร่งให้ประยุทธ์มันไปจัดการเสื้อแดงให้ราบคาบจัดการพวกทักษิณให้ราบเรียบ
อ่า
ถ้ามันไม่ทำแล้วก็กระทุ้งมันไปเรื่อย
ครับ
ถ้ามันทำไอ้ฝั่งเสื้อแดงฝั่งทักษิณก็เกลียดมันมากขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุด นักวิชาการก็เกลียดมันมากขึ้น
โอ้ใช่ครับ
นักศึกษาเกลียดมากตอนที่สื่อใส่เสื้อดำ มันยิ่งเล่นงานแม้แต่เจยุบางกอกโพสก็ยังด่า
ใช่ฮะ
บอกว่าไอ้อย่างนี้มันไม่ถูกต้องประชาธิปัตย์ออกมาด่าเพราะฉะนั้นแนวโน้มมันชักไม่ดีแล้ว มันรู้ว่าคงจะไปไม่รอด ดังนั้นมันเกิดการงุนงานเพราะมันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
เลยมีอาการดุโกรธง่ายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
หาทางลงเพื่อที่จะได้เป็นองคมนตรีแบบเปรมแบบสุจุลานนท์แบบใครต่อใครไง
ครับ
ตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือว่าถ้าพ่อฉันไว้ใจก็จะแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรีแบบพลเอกเปรมแต่มันหารู้ว่าคนแบบมันเนี่ยเราไม่เอา
อื ม ไม่เอา
มันโง่เกินไปเป็นไม่ได้
ถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโง่เกินไปแล้วทำไมต้องใช้ให้มาทำงานที่มันใหญ่จนถึงขนาดว่ายึดอำนาจด้วยฮะ
เราใช้คนโง่เนี่ยนะมันทำให้คนฉลาดปลอดภัย
อ๋อ
ใช่ไหมเธอดูเกมให้ดีๆนะ
ครับ
เอาปลาซิวไปตกปลากระโฮ
ครับ
เอาปลาท่องโกไปตกปลาวาฬ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
เอาปลาเล็กไปตกปลาใหญ่ เราต้องเอาเบี้ยไปแลกกับขุนเนี่ย เอาคนที่โง่ที่สุดของเราไปสู้คนที่ฉลาดที่สุดของเขา
อืม
ถ้าหากว่ามันชนะเราถือว่าเรากำไรไหลต่อ
ครับ
ถ้ามันตายถือว่าได้กำจัดคนโง่ไปในตัว ถ้าเกิดพิวมันพลาดท่าไปตายนะ ก็ถือว่าโชคดี โชคดีของเรา ใช่ไหม
ครับ
โชคดีสองต่อคืออะไรข้อที่หนึ่งเราได้กำจัดคนโง่ของเราข้อที่สองคือเราจะเป็นฮีโร่ด้วย
อ๋อได้สองต่อเลย
เธออย่าลืมนะเวลาเรากำจัดขุนศึกเนี่ย พ่อฉันบอกกูไม่รู้นะ อย่างเวลาเราเชียร์ถนอมประภาสสฤษดิ์พอเวลามันตายเรากระทืบซ้ำเราเชียร์สุจินดาตลอดนะ
ครับ
พอสุจินดาแพ้เรากระทืบซ้ำเราเป็นฮีโร่อัศวินมาเขาแต่เหมือนตำรวจมาตอนจบ
อืม โอ้ใช่ครับภาพ
พระเอกสู้กับผู้ร้ายสู้ไปสู้มาเกือบตายนะพระเอกชนะตำรวจมาแล้ว
ครับ
พ่อฉันคือตำรวจมาตอนหนังจบ
มาเคลียร์มาเป็นตัวกลางเจรจาไกลเกลี่ย
มาเป็นตัวกลางเขาเรียกว่า ชุบมือเปิบไง
ครับ
วีรบุรุษคืออะไร วีรบุรุษคือผู้คุมสถานการณ์ได้
อืม
ปล่อยให้มันสู้กันไป
ครับ
ใครชนะแล้วก็มาก็เหมือนคนที่ชนะเหมือน King Power เหมือนเลสเตอร์ซิตี้ชนะก็ชูรูปในหลวงใช่ไหม
เอาใช่ครับ
ถ้าแพ้ชูได้ไหม
ก็คงจะไม่ได้ฮะ
ชูก็ติดคุกที่ห้ามชูเราจะมาตอนชนะเสมอเพราะเราเป็นคนดีไง
ครับ
เราเป็นคนดีเราอยู่ฝ่ายถูก อะไรผิดไม่ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ
ประยุทธ์ทำอะไรเราจะไม่เกี่ยว แต่เราให้มันไปทำนะแต่เราจะไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้จักกัน
อืม ไม่เกี่ยวไม่สนใจไม่ข้องแวะไม่ติดต่อ
เราไม่ได้มาด้วยกันนะประยุทธ์นะมึงไปนะโชคดีนะเอาตัวให้รอดนะ
ครับ อ๋อ แต่ว่าสิ่งที่ประยุทธ์ทำเองนี่นะฮะเสี่ยครับมันจะรุนแรงมากเกินไปหรือเปล่าถึงขนาดว่าต้องแจ้งข้อกล่าวหา8แอดมินเพจเนี่ยตามกฎหมายมาตรา116มีการยุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองแล้วก็มีการแจ้งความพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งมันกระทบต่อความมั่นคงนะฮะแล้วก็ยังมีนิทรรศการเรื่องราวของฉายานายกไทยในอดีตนายกไทยใครๆก็โดนล้อแต่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยโดนล้อไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
มันต้องทำอย่างนี้เพราะไม่มีทางเลือก ประยุทธ์รู้เสมอว่าถ้าไม่ใช้ความเด็ดขาดรุนแรง ทางสถาบันกษัตริย์จะไม่ชอบ
ครับ
ไอ้ที่มันมาอยู่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเสนอหน้าเซ็นนู่นเซ็นนี่มันนั่งไม่รู้กี่สิบตำแหน่ง
อืม
เพราะว่ามันทำเพื่อในหลวงพ่อหลวงให้มันทำมันทำดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องตอบแทนคือมันจะต้องเล่นงานฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุดจะต้องรีบทำอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
ครับ
ใครที่ขยันขันแข็งเอาการเอางานที่สุดเราก็จะมีตำแหน่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะขยันออกมา แม้แต่พระพุทธอิสระ วันชัยสอนสิริใครต่อใครนะ จะขยันออกมาสมชายศรีสุริยกรอยู่ว่างก็ไปแจ้งความจับชาวบ้าน
อ๋อ
จะต้องขยัน ถ้าขี้เกียจถ้าไม่ออกมา เสรีสุวรรณภานก็จะออกมา
ครับ
เสนอความเห็นว่าปิดสนามบิน ต้องนิรโทษ
ใช่ฮะ
ยึดทำเนียบต้องนิรโทษอะไรเงี้ยมันต้องขยันต้องช่วยกัน
คือทำ คือไอข้อเสนอของคุณเสรีที่ออกมาพูดเนี่ยฮะเสี่ยครับคือทำไมไม่เขียนให้มันชัดเจนเลยว่านิรโทษกรรมให้กปปส.ให้พันธมิตร คือไม่ต้องมาอ้างเรื่องราวว่าปิดสนามบินหรือว่าไปยึดศูนย์ราชการอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไปเลยว่าจะต้องการนิรโทษกรรมให้กปปส.กับพันธมิตรโดยที่ไม่นิรโทษกรรมไม่แสดง
เราสร้างข้ออ้างไม่ยากคนไทยมันโง่
ครับ
เราบอกว่านิรโทษทุกคดียกเว้นคดีทุจริตคอร์รัปชัน
อ๋อ
จบไหมล่ะ
ครับ
คนไทยโง่ตายยกอะไรมาสักคำหนึ่งก็ได้ถ้าเราลบระบอบทักษิณจบเผด็จการรัฐสภาเพราะฉะนั้นเราอ้างง่ายๆว่า ยึดสนามบินไม่ผิด
ครับ
ใช่ไหมยึดทำเนียบไม่ผิด แต่เผาบ้านเผาเมืองผิดนะ
เพราะว่าเมืองผิด
ผิดเพราะเป็นการเผาไง
ครับ
ยึดเขาไม่ได้เผา ใช่ไหมยึดทำเนียบยึดสนามไม่ได้เผานะไม่ผิด
ครับ แล้วอย่างกรณีของการสังหารหมู่เสื้อแดงตอนปี53 90กว่าศพนี่นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นความผิดที่จะเข้าข่ายนิรโทษกรรมด้วยไหมฮะ
ไม่เข้าข่ายเพราะว่ามันเป็นชายชุดดำทหารไม่ได้ทำ
คือทหารไม่ได้ยิงเลย
ทหารใช้ลูกปืนปลอม
ครับ
ทหารยิงเฉียดเฉียดยิงเตือนเฉย
อ่า
ไอ้ที่มันยิงกันเองชายชุดดำ
ครับ
ชายชุดดำซึ่งทักษิณจ้างมา มันเป็นมืออาชีพ มันจะยิงเฉพาะพวกมันเอง
แต่ว่า ภาพที่มันนำเสนอออกไปสื่อทั่วโลกเนี่ยปรากฏว่ามันมีเขตพื้นที่ที่ทหารก็ชัดเจนว่าเขตพื้นที่ใช้กระสุนจริงแล้วมีการเบิกจ่ายกระสุนจริงออกมาใช้งานด้วยแล้วก็หายไปตั้งหลายหมื่นนัดอันนี้มันจะบอกได้หรือเปล่าว่าทหารใช้กระสุนปลอมมาเสีย
เราติดเขตกระสุนจริงเพื่อหลอกให้ประชาชนเนี่ยเกิดความกลัวจะได้ไม่ไปอยู่ในที่อันตราย
ครับ อ๋อ
เราติดป้ายเขตกระสุนจริงแต่เราใช้กระสุนปลอม
ครับ
เธอเข้าใจไหมถึงใช้กระสุนจริงเราก็ยิงเฉียดเฉียดไม่ถูกถึงถูกก็ไม่ตาย
ถูกก็ไม่ตาย
ถูกก็ไม่ตายถึงถูกก็ไม่เป็นอะไรมาก
แล้ว 99ศพล่ะฮะคืออะไรฮะ
มันยิงกันเอง
อ๋อยิงกันเอง
มันยิงกันเองเพราะพวกนี้เป็นมืออาชีพ
ครับ
ทำไมเราจับไม่ได้
ใช่สิฮะ
ชายชุดดำทำไมเธอรู้ไหม
ทำไมฮะ
เพราะมันเป็นมืออาชีพ
อ๋อ
มันเป็นนินจา
ครับ
ยิงเสร็จมันหายตัวไปเลย
สงสัยมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่มันมาญี่ปุ่น ไอ้พวกนี้ฉันอยากจะบอกเธออย่าไปเล่าที่ไหนนะ
ครับ
พวกนี้เป็นคนฆ่ารอเป็ด
พวกนี้เหรอข้าราชการที่8
ไอ้พวกนินจาชายชุดดำเนี่ยมีตั้งสมัยรัชกาลที่ 8มันเป็นญี่ปุ่น
มีมั้งแต่สมัยนู้นเลย ครับ
มันปลอมตัวเป็นนินจา ไปพระที่นั่งบรมพิมาน ยิงรัชกาลที่8
นิดนึงครับเสี่ยถ้าเกิดว่ามันมาจากญี่ปุ่นจริงๆแล้วนายชิดนายบุตรนายเฉลียวแล้วไปเกี่ยวข้องอะไรล่ะฮะ
ไอ้พวกนี้มันเห็นแต่มันไม่กล้าพูด
อ๋อ
มันไม่ยอมบอกความจริงว่าญี่ปุ่นปลอมเป็นนินจามายิงรัชกาลที่ 8มัน
ครับ
back to the future มันย้อนไป
อ๋อ
ย้อนอดีตไปยิง
ครับโอ้นี่คงจะส่งมาไกลทีนี้เสี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเอากันอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านจากกลุ่มเสื้อแดงเหมือนตอนที่มีการออกพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอย ไม่กลัวเหรอฮะว่าบ้านเมืองมันจะกลับมาสู่ยุควุ่นวายอีกครั้งหนึ่งฮะ
โอ้ขอให้เป็นความจริงเถอะ
ทำไมครับ
เราอยากให้เสื้อแดงมันออกมา
ทำไมฮะ
เสื้อแดงออกมาสลิ่มก็ออกมา
อย่าลืมว่าเสื้อแดงนะปัจจุบันนี้ไม่ใช่เสื้อแดงตอนปี53เสื้อแดงเนี่ยเขาเริ่มที่จะตาสว่างแล้วและปัจจุบันนี้เป้าหมายที่เขามองเห็นก็คือสถาบันกษัตริย์ไม่กลัวว่าเขาจะล้มสถาบันกษัตริย์หรอฮะ
ล้มได้ยังไง ฉันถามเธอล้มได้ยังไง
ก็คล้ายๆกับลักษณะของเนปาลโมเดลอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปไม่ได้พ่อฉันนอนอยู่ล้มพ่อฉันไม่ได้ยืนไง
อ๋อนอนอยู่ใช่ไหมฮะ
พ่อนอนอยู่ล้มไม่ได้
ครับ
อาการล้มแปลว่าอะไรเธอไปโปรดพจนานุกรม
อืม
ล้มแปลว่ายืนอยู่แล้วล้ม
ครับ
พ่อฉันนอนไม่ล้มเพราะมันนอนอยู่แล้วอ่ะจะล้มได้ยังไง
ครับ ไม่เขาหมายถึงว่าระบอบการปกครองที่มันเป็นอยู่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีสถาบันกษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันหลักของสังคมไทยที่มันคอยควบคุมกลไกต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมและทีนี้ประชาชนเขาก็มองเห็นว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วก็สร้างเรื่องสร้างราวต่างๆมากมายทั้งอยู่เบื้องหลังของการรัฐประหารอยู่เบื้องหลังการสังหารประชาชนเสื้อแดงที่เขาตาสว่างเขาก็เลยบอกว่าให้ยกเลิกสถาบันกษัตริย์เสียแล้วก็เปลี่ยนเป็นระบอบสาธารณรัฐอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สิ่งที่เสื้อแดงมาเรียกร้องสูงสุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมานะ
ครับ
เรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง
อันนั้นก็ใช่ฮะ
เรียกร้องให้ยกรัฐธรรมนูญ 40ฉันถามเธอรู้40มีกษัตริย์ไหม
ครับ ก็มีนะครับ
มีศาลรัฐธรรมนูญไหม
ศาลรัฐธรรมนูญตอนปี40ยังไม่มีฮะ เอามีเหรอฮะ
มีก็ไอ้ที่ทักษิณมันโดนยุบพรรคใครยุบ
อ๋อใช่ใช่
ยกเลิกการเลือกตั้งใครยกก็ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหม
อ๋อนะผมนึกไปถึงรัฐธรรมนูญก่อนปี40ฮะ
เสื้อแดงมันเรียกร้องให้40 40มีศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
40มีกฎอัยการศึกไหม2457เนี่ยมีไหม
มีครับ
มีใช่ไหม แล้วตอนนี้มีพรบอะไรพฤษภากลาโหมใช่ไหม
ครับ
นายกแต่งตั้งอะไรไม่ได้นายกเป็นแค่หนึ่งเองนายกรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยนะเป็นแค่หนึ่งเองนะมีทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจใช่ไหม
ครับ
มีปลัดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะนายกแต่งตั้งไม่ได้ แล้วจะถามเธอ40นะกฎหมายท่านในหลวงไม่เซ็นออกได้ไหม
ก็ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างนี่นะศาลปกครองตีความพระราชกฤษฎีกาได้ไหม ศาลปกครองเนี่ยตีความได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ครับ
ย้ายคนคนเดียวทวินเปลี่ยนสีก็ยังได้เลย
อืม
ยังตีความว่าผิดแก้รัฐธรรมนูญอะไรนิดหน่อยตีความว่าผิด
ครับ
ปปช.เตือนอย่างยิ่งลักษณ์เนี่ยเตือนจำนวนข้ามไปฟังก็ผิด
ผิด
เพราะฉะนั้นจะถามเธอมาเรียกร้องอะไร มันเรียกร้องยังไงนะมันก็อยู่ในอ่างอะ ไปไหนเพราะนั้น สิ่งที่เสื้อแดงเรียกร้องสูงสุดก็คือให้มีการเลือกตั้งให้มี40มันชนะได้ไง
อืม ครับ
เพราะ40มันก็แพ้มาแล้วมันเรียกร้องกลับไปแพ้อย่างเดิม
แต่ที่แพ้เนี่ยแพ้เพราะว่าโดนยึดอำนาจจากทหารนะครับไม่ได้แพ้ในเรื่องของการเลือกตั้ง
แล้วจะถามว่ายึดได้อีกไหม
ก็ถ้าเกิดว่าตราบใดที่ยังมีสถาบันกษัตริย์คอยหนุนหลังอยู่ผมว่ามันก็ยึดได้เรื่อยๆฮะ
ใช่แล้วจะไปกลัวอะไร
อ๋อ
อย่างมากออกมาโวยวาย ออกมาโวยวายแล้วยังไง ออกมาเมื่อไหร่ฉันชนะทันทีไม่ใช่คุยนะ
ครับ
ฉันไม่อยากแกท้า
จะชนะยังไงฮะเสี่ยฮะ
เสื้อแดงออกมาฉันให้สลิ่ม10 คนไปตีชนะแล้วสลิ่ม10 คนไม่พอเอาทหารใส่เสื้อแดงย่ำยากเสื้อแดงตัวเท่าไหร่200ซื้อมาสัก1,000
อืม
ตัว
โอ้ใช่ฮะ
ไปปนแล้วก็ตีกันในนั้นน่ะ
ครับ
ประชาชนชอบไม่วุ่นวายเสื้อแดงมาแล้ววุ่นวายตีกันอีกแล้ว
เออ
ขนาดที่มันไปชุมนุมที่รามคำแหงนะ โดนยิงอุตลุดนะคนก็ชอบไหมถามชอบไหม
ก็ไม่ชอบฮะ
ไปชุมนุมที่ราชประสงค์คนก็ชอบไหม
ก็คงจะไม่ชอบว่ามันนั่นเป็นเขตเศรษฐกิจเลย
ไม่ชอบพ่อค้าแม่ขายพวกที่ไปเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์มันก็ไม่ชอบมันจะไปเที่ยว
ครับ
เสร็จแล้วก็เผาบอกว่ามันเผาบ้านเผาเมือง ฉันบอกเธอนะเสื้อแดงมึงให้มึงมาเป็นแสนเลยนะ
ครับ
เราใช้ สลิ่มแค่ไม่กี่คนทหารอีกสัก1,000 2,000นะตีกันก็ชิบหายแล้วปราบหมด้
โอ
มันเป็นเรื่องเธออย่าลืมนะคสช.ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาเพราะอะไรเพราะบ้านเมืองวุ่นวายใช่ไหม
ครับ
การทำให้บ้านเมืองวุ่นวายมันยากไหมถามยากไหม
ก็คงจะไม่ยากอะเพราะก็เห็นทำมาโดยตลอด
มันยากไม่ยากปอกกล้วยยากกว่าอีก
ครับ
ปอกกล้วยน้ำว้าสุกๆเข้าปากยากกว่าอีกปากเสื้อแดงมันง่ายจะตายห่า
ครับ
เสื้อแดงมันโง่อยู่แล้วบางคนไปยุมันหน่อยมันก็เอาเลย แล้วเสื้อแดงเองก็ทะเลาะกันเองนะ
ทะเลาะกันเองเหรอฮะ
ทะเลาะกันเองไอ้แดงเอาเจ้าแดงไม่เอาเจ้าแดงทักษิณแดงไม่ทักษิณ
อ่า
แดงทะเลาะกับคุณแดง คุณแดงน้องทักษิณใช่ไหม
ครับ
คุณนายแดงอะไรเงี้ย ความสามัคคีไม่มี บางคนเบิกเงินมาแล้วก็ให้มาจัดม็อบเงินไม่มาก็ไม่มีบางคนไปเถียงกันเรื่องสุดซอยท้ายซอย
ครับ
เสื้อแดงเองมันยังจัดขบวนไม่ได้เลย เรียกร้องอะไรพระราชทานอภัยโทษอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าเสี่ยครับคือเสี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์เสื้อแดงขนาดนั้นเนี่ยคือเสื้อแดงเองเขาก็ครั้งหนึ่งเขาก็เคยออกมาเชียร์เสี่ยนะมีการทำเสื้อเรารักพระบรมออกมาเชียร์โอ้โหออกนอกหน้านอกตาจนมีบางภาคส่วนเนี่ยเขาบอกว่าเสี่ยเองกับเสื้อแดงมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันเสี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์เสื้อแดงขนาดนี้เขาจะไม่ว่าเหรอฮะ
เราคุยกันสองคนนะอย่าไปให้มันรู้
ครับ
ศัตรูแบบเนี้ย มันโง่
มันโง่
คือจริงๆแล้วฉันไม่ได้กลัวเสื้อแดง
ครับ
ฉันกลัวสลิ่มกลัวเสื้อเหลืองมากกว่า
อ้าวทำไมฮะในเมื่อเสื้อแดงมีมวลชนมากกว่าเพราะว่าตอนออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวก็เห็นว่าเสื้อแดงเนี่ยโอ้โหเอามาเป็นแสนเป็นล้านซึ่งมันก็แตกต่างกับกปปสแตกต่างกับพันธมิตรนะฮะ
ฉันถามเธอเสื้อแดงมาทำอะไรเป็นวะ มาชุมนุม
ครับ
เธอดูตามเปอร์เซ็นต์เสื้อแดงส่วนใหญ่การศึกษาน้อย ต่อให้มีการศึกษาก็เอาไปแค่ชุมนุมแล้วมันมีอะไร
ครับ
ชุมนุมนะ เสื้อแดงสมมติว่าเสื้อแดงบังเอิญจบด็อกเตอร์สัก100 คนเอาทหาร20
ครับ
คนไปยิงมันจะอยู่ไหม
ก็คงจะไม่อยู่อะฮะ
มันไม่อยู่มาทำอะไรไม่เป็นเลยไม่เหมือนเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองมันฉลาด
ครับ
เสื้อเหลืองเนี่ยนะมันมีกฎหมายคุ้มครอง เสื้อเหลืองเพียงไม่กี่คนนะมันเป็นข่าวใหญ่โต เสื้อเหลืองแบบสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย คำนูศรีที่สมานวันชัยสอนสิริใครต่อใครเนี่ยมันมีผล มันมีไม่กี่คนหรอก เสื้อแดงเยอะแต่อิทธิพลมันน้อย
ครับ
มันไม่มีอะไรเลยแล้วมันมามันเป็นเรื่องของความวุ่นวายมันทำที่เดียวคือชุมนุม
อ๋อ
แล้วมันก็โง่บอกไอ้นู่นไอ้นี่มาติดต่อมาอะไรอักส่งอักษะเลอะเทอะ
ครับ
บอกว่าเนี่ยตำรวจคนหนึ่งนครบาลมั้งที่ทักษิณตั้งนะ อะไรทำนองเนี่ย มาหาฉันอะไรทำนองมันก็เลอะเทอะ
ครับ
ว่าฉันสั่งส่งคนไป ฉันฟังแล้วฉันรำคาญ
<laughs> คือเป็นการแอบอ้างเสียใช่ไหมแสดงว่าไม่มีอยู่จริงใช่ไหมฮะ
ไม่ได้แอบอ้างคือเสื้อแดงมันโง่
<laughs> อ๋อ
พอเข้ามาชุมนุมอักษาบอกอักษาเป็นวังที่ฉันอยู่ฉันไม่ได้อยู่อักษา
ครับ
ฉันอยู่สุโขทัยฉันอยู่หลังๆฉันไม่เคยไปด้วย
อืม
ฉันไปอยู่เคมพินสกี้กับน้องนุ้ยนู่น
ครับ
อยู่ฮัมบูร์กอยู่เยอรมัน
<laughs> ครับ
ไอ้พวกนี้ก็ไม่เคยดูข่าวเลย
อ๋อ
ไปดูแต่จตุพรพรหมพันธ์มันถึงได้โง่ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
พอคำรณวิทย์ขอโทษนะเอ่ยชื่อ
อ๋อเออชื่ออะไร
มาหาฉันใช่ไหม
ครับ
อันนี้ขอโทษไม่ใช่คำรณวิทย์นะเป็นคนอื่นแล้วกัน
ครับ
เป็นตำรวจใหญ่นะ
อืม
ที่บอกว่า ได้ดีเพราะอะไรเพราะพี่ให้นะ
มีพี่ให้
มาหาฉัน เรื่องอะไรเธอรู้ไหม
เรื่องอะไรฮะ
แต่ละเดือนเนี่ยต้องให้ฉัน100 ล้านเป็นอย่างน้อย
มาส่งสวยใช่ไหมฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทุกคนนะเขารู้ดี ใครจะเป็นตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ อย่างน้อยๆ 200 ต้องให้ฉัน
200 ล้าน ครับ
แล้วแต่ละเดือนเนี่ยอย่างน้อย100โดยผ่านนครบาลเพราะนครบาลเนี่ยมันคุมกรุงเทพทั้งหมด
อืม ครับ
ทั้งซ่องทั้งอะไรทั้งหมดในกรุงเทพอาบอบนวดเนี่ยแหละไอ้ชีวิตมันรู้ดีไง
ครับ
บอลเบิร์นเนี่ยต้องส่งฉันทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็เอามาส่ง ไอ้เสื้อแดงก็บอกคำลนวิทย์เป็นพวกทักษิณมาหาเสีย
อ๋อ
อย่างงู้นอย่างนี้มันอย่าไปพูดที่ไหนนะ
ครับ
ไอ้พวกนี้มันโง่มันมโน
มันนัวเอาเอง
หลอกอะไรมันก็เชื่อนะแต่พูดความจริงมันไม่เคยเชื่อเพราะนั้นมีศัตรูอย่างนี้นะมันก็ดีไปอย่าง
ครับ ดีไปอย่างหนึ่ง
คือมันยังไงมันก็แพ้ยิ่งเยอะยิ่งแพ้นะ
ครับ
เขาเรียกว่าโง่แล้วขยันเนี่ยแต่ที่ฉันกลัวคือฉันกลัวพวกสลิม
ครับ
เสื้อเหลืองเนี่ยฉันกลัวเพราะอะไรว่าไอ้พวกนี้มันรู้ว่าใครให้ใครยังมันเห็นน่ะ มันประชุมวางแผนล้มทักษิณมันรู้
อืม
ว่าในหลวงคิดยังไงเสียเป็นยังไงหมอหยองโดนใครกระทืบมันรู้
ครับ
และฉันบอกเธอจริงๆนะ เสื้อเหลืองเนี่ยไม่มีใครรักฉันเลยนะ
ทำไมอะฮะ
มันรู้ว่าฉันเป็นคนยังไง
อ๋อคือรู้ว่าเสี่ยมีนิสัย สมเลเกเรอันธพาลอารมณ์ร้อนเป็นคนโหดร้ายเขาเลยไม่ชอบ
มันบอกว่าถ้าฉันเป็นรอสิบเมื่อไหร่นะมันจะย้ายข้างเลย
ย้ายข้างเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่อยู่กับเสื้อแดงนะมันจะล้มฉันเลยอ่ะ
อ๋อจะล้มเสี่ยเลย
เพราะเสื้อแดงมันโง่มันไม่ล้มมา
ครับ
เสื้อแดงมันเรียกร้องแค่40ไงไม่ให้เลือกตั้งให้ทักษิณกลับบ้าน
ครับ
เสื้อเหลืองมันไม่ใช่มันเอาทักษิณ
อืม
มันจะเล่นงานฉันแต่ฉันกลัวที่สุดคือกลัวฉันถึงต้องกระทืบหมอหยอง
อ๋อเพื่อเป็น
มันรู้มาก
เชือดไก่ให้ลิงดูอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นเสื้อเหลืองนะข้าพเจ้าขอบอกนะ มึงจะเป็นคนแรกๆเลยนะอย่ามายุ่งกับกูนะ
ครับ
ขอให้เปลี่ยนซะไอ้มอตุน
อ่า
ไอ้เหรียญทองอะไรขยะแผ่นดินเนี่ยนะ
ครับ
อย่ามายุ่งกับกูนะ
ครับ
ของจริงนะเว้ย
ครับเอาละครับเตี่ยครับเดี๋ยวเรามาพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านี้นะครับช่วงที่3เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของรัฐธรรมนูญบ้างนะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยที่แท้จริงแล้วความหมายของประชามติเนี่ยมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนและทำไมคุณสนธิเนี่ยถึงออกมาเชี้ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันอยู่ภายใต้ทุนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อกับเสี่ยนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง
แค่คำว่าจ้าก็ผิดมาตรา112อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งพ้องรับรู้กันทั่วมันจับใส่คุกยัดข้อหาสร้างความหวาดกลัวลุอำนาจหน้ามือตามัวแต่ก็รัวโดนคนวิจา รแค่คำว่าจ้าก็สร้างปัญหาให้ชีวิตทำลูกไม่ได้แม่มือก็ผิดโทษชีวิตใต้รัฐทหาร กลัวลูกเคลื่อนไหวคิดจับแม่ไว้เป็นตัวประกันนานาชาติเขาจึงประจานทหารของพระราชา ถามสักคำได้ไหม ท่านกลัวอะไรจึงต้องใช้112หรือว่ากลัวเสื่อมหนุนทหารล้มการปกครองประชาธิปไตยจึงต้องถูกบองยาวนานหลายปีแค่คำว่าจ้าก็ผิดอาญาแผ่นดิน สุดปัญญาอ่อนใครได้ยินมันสุดกวนตีนนะจ้าคุณพี่ กฎหมายเจ้ากรรมมันเหยียบมันย่ำคุกคามชีวีลุกขึ้นเถิดประชาเสรีต่อต้านผี112ถามสักคำได้ไหม ท่านกลัวอะไรจึงต้องใช้112หรือว่ากลัวเสื่อมหนุนทหารล้มการปกครองประชาธิปไตยจึงต้องถูกบองยาวนานหลายปีแค่คำว่าจ้าก็ผิดอาญาแผ่นดิน สุดปัญญาอ่อนใครได้ยินมันสุดกวนตีนนะจ้าคุณพี่ กฎหมายเจ้ากรรมมันเหยียบมันย่ำคุกคามชีวีลุกขึ้นเถิดประชาเสรีต่อต้านผี112จ้าจ้า
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง